ค่ะ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของเทคนิคการบริหารจัดการความเครียดนะคะ ซึ่งวิธีการจัดการความเครียดมีหลากหลายวิธีมากเลยนะคะ ยังไงตุ้ยขออนุญาตยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวของตุ้ยนะคะ ก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างตุ้ยตุ้ยก็จะไปตีแบดมินตันนะคะ อย่างน้อยๆก็อาทิตย์ละครั้งก็พยายามไปให้ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของการทำสมาธินะคะ การกลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะ อยู่กับกายอยู่กับใจนะคะ หรือแม้กระทั่ง เอ่อ เราทำ Sound Healing นะคะ ใช้เสียงบำบัดนะคะ ก็อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ หรือบางคนถนัดเล่นโยคะก็ไปเล่นโยคะนะคะ และอีกเรื่องนึงก็เรื่องของการบริหารจัดการเวลาอย่างดีนะคะ การจัดลำดับ เอ่อ งานก่อนหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยลดเรื่องของความเครียดได้นะคะ รวมถึง เรื่องของการหางานอดิเรก กิจกรรมทำยามว่างนะคะ เป็นอะไรก็แล้วแต่ อย่างของตุ้ยก็จะมีเรื่องของอีกเรื่องนึงก็เรื่องของการทำงานจิตอาสานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ที่สำคัญเลยนะคะ การค้นหาวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเองเนี่ย ก็จะเป็น วิธีการที่ช่วยเรื่องจัดการความเครียด สามารถช่วยจัดการความเครียดได้ดีนะคะ แล้วพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ